สาวแต้วเผยภาพคุณพ่อสุดเท่หนุ่มต้นโผล่เม้นต์แฟนๆกระหน่ำถูกใจกันเพียบค่ะ จากกรณีนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์สูญเสียคุณพ่อพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์ภายหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ เขารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา จนต่อมาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและเพื่อนในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความเสียใจกันจำนวนมาก ล่าสุดนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวแต้วได้รำลึกถึงคุณพ่ออีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพครั้งที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ พร้อมทั้งระบุข้อความว่าไปเก๊กหล่ออยู่ที่ไหนนะ อดีตแฟนหนุ่มอย่างต้นอาร์ตเองเข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นหัวใจสีขาว ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดหัวใจติดท็อป สิบ ของภาพเลยทีเดียวล่ะค่ะ